วันนี้เวลา 19:35 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงอำเภอจอมบึง
เสด็จทรงเปิดชมรม
จังหวัดราชบุรี
To Be Number One แก่กลุ่มคนที่ได้
ในการนี้ทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ
มหาวิทยาลัยราชภัฏกัลยาธรรม
To be Number One ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
สถาน บริการการศึกษาแก่นักศึกษาปัจจุบันเปิดสอนทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและอาจารย์และนักศึกษาภาครัฐ
ได้น้อมนำหลักการของโครงการ To be Number One ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ความเป็นมาการ มีลักษณะโดดเด่นเป็นผู้นำกล้าคิดทั้งทุ่มเทดำเนินงานอย่างจริงจังของนักศึกษา
โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้สมาชิก To be Number One ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้มีความโดดเด่น
ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดทราบ
เป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกใฝ่รู้ใฝ่เรียนและสู้งาน
การผีเสื้อลาย
โดยชมรม To be Number One ของที่นี่มีกิจกรรมเด่นคือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโครงการเพื่อนใจวัยใสห่างไกลยาเสพติด มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของสมาชิกชมรมเพื่อเสริมสร้างทักษะให้สามารถนำไปจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ผลสำเร็จที่ได้คือสมาชิกทุกคนมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถเกิดความภาคภูมิใจในตนเองมีเป้าหมายในชีวิตมีจิตอาสาผู้ที่เคยมีพฤติกรรมไม่ดีได้กลับตัวมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นและได้รับการยอมรับ ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์มีอาสาสมัครประจำศูนย์ 20 คนนำเอาทักษะวิศวกรสังคม Soft Skill มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมมีการให้คำปรึกษาและการพัฒนา EQ และกิจกรรมสร้างสรรค์ จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดราชบุรีภายใต้การบริหารจัดการเชิงบูรณาการต่อเนื่องเป็นเวลา 20 ปีเป็นสร้างความเข้มแข็งสร้างเครือข่ายชมรมทุกประเภทให้เกิดความยั่งยืนสร้างแกนนำสร้างนวัตกรรมต่อยอดองค์ความรู้ จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 1และมีผลงานชมรมภายในจังหวัดเช่นโรงเรียนราชโปริกานุเคราะห์รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ 5และชุมชนตำบลวัดแก้วรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับยอดเพชรปีที่ 4ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One สำหรับการเสด็จในครั้งนี้ได้พระราชทานคำแนะนำและกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดราชบุรีและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดราชบุรี โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ปัจจุบันจังหวัดราชบุรีมีสมาชิก To be Number One จำนวน 148,150 คน มีชุมชนชมรมสถานศึกษาสถานประกอบการเรือนจำสถานพินิจสำนักงานคุมประพฤติรวม 469 ชมรมมีศูนย์เพื่อนใจรวม 71 แห่ง